กะลีพิซณุโลกกะลีพิซณุโลก,กซักได้เสียโตตโเก้าวอะไรสิมาได้ไดเออตัวนี้แหละสิมาแขนกุลแขนข,นขาดเดี๋ยวถ้ามีอีกวันาาหนา้าปลาสุนัยมาวิมารสังสถานการณ์แม่งในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะเผาน,น,น้ำถนนเลยเอาถนนหลักตะกนนะอนหน้าก็บ่ายรถเที่ยวเซ่อเนี่ยแม่ร่างเงาเราบ้าพวกกูเอ๊ะน้ำปลาสุนัยหลายคนอยูน่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว แล้วเรามันเน่ยนะะายไปบ่มีเสียชีวิตกรจายไปกรายไปบ่มีห่อขึ้นก็บระกาศแางแผนไปจากมูเราอยู่สหรัฐอเกากระจายไปบงมากสักกเบแกอยู่อเซยอยู่ซยเรื่องนี้ยแล้วเรามันเนี่ยกะายประเทศไทยสามหกสิบล้านคนนี่นะแสียนกว่าเสียงกว่าเราเลือกตั้งสสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่เน้ะได้หลายกมูนแอ้ยอ่ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรนดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอำเภอนะเออหลายก็มูเหล่าครับอ่ะอดิศักท่านี้เนี่ยนะมูม่วล,ล่งอยู่เสียเนี่ยเอออย่าปากยับปาก,ปากนีาวนี้แจ้ไปหลายๆกัน